สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำสุบูตะนะคะ หรือว่าหมูผัดเปรี้ยวหวานนั่นเองนะคะ เมนูนี้นะคะความจริงคนญี่ปุ่นนะคะ เขาเอามาดัดแปลงอีกทีนึงนะคะ เอามาจากเมนูอาหารจีนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กบก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ส่วนใหญ่ที่เขาทำสุบูตะนะคะ เขาจะใช้หมูเป็นก้อนนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้น แต่วันนี้ กบจะใช้หมูสไลด์แทนนะคะ แล้วก็เอามา ม้วนเป็นก้อนนิดนึงนะคะ ให้มีความหนานะคะแทนนะคะ เพราะว่าจะช่วยลดเวลาในการทอดด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะคะ ในการทอดหมูค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหมูนะคะ 150 กรัมค่ะ พริกหยวก 1 ลูกนะคะ หอมหัวใหญ่ครึ่งลูก แล้วก็แครอทประมาณ 1/4 หัวนะคะ สำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูดำนะคะ ไม่มีก็ใช้น้ำส้มสายชูธรรมดาก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นคุโรสุนะคะ แล้วก็มีโชยูค่ะ น้ำตาลนะคะ ผงซุปกระดูกไก่นะคะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ผสมเครื่องปรุงทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำซอสสำหรับ ปรุงสุบูตะเตรียมไว้ก่อนนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ผงซุปไก่ละลายนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแป้งมันนะคะ กบจะใส่ลงไปในน้ำสะอาดก่อนนะคะ เพื่อให้แป้งมัน ละลายในน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปในซอสของเราเลยค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเราก็มาหั่นผักเตรียมไว้นะคะหอมหัวใหญ่กบก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กนะคะ พริกหยวกนะคะล้างแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะการทำสุบูตะนะคะผักไม่จำเป็นต้องหั่นชิ้นเล็กนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหั่นชิ้นเล็กไปนะคะจะทำให้เสียรสสัมผัสได้นะคะเวลาที่เราเอาไปผัดนะคะแครอทนะคะปอกเปลือกแล้วก็ล้างนะคะหั่นเป็นชิ้นขนาดให้ balance กับ ชิ้นของพริกหยวกแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แครอทนะคะเราจะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะทำให้สุกก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราผัดไปพร้อมกับพริกหยวกแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะแครอทจะสุกช้านะคะ ค่ะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะแล้วก็คลุมด้วยแรปนะคะ เวฟที่600 วัตต์นะคะประมาณ 2-3 นาทีแล้วแต่ความแรงของไมโครเวฟนะคะ หมูนะคะ กบก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะหมักเครื่องนะคะเตรียมไว้ เพื่อให้หมูมีรสชาตินะคะ หมักหมูด้วยโชยูนะคะประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็สาเกค่ะ1ช้อนชา พริกไทยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปแล้วก็ นวดขยำเนื้อกับ เครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะใส่แป้งมันลงไปค่ะ นวดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็จะเอาหมูที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะคะลงไปทอดค่ะ ทอดด้วยไฟกลางๆนะคะ การทอดหมูชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าจะใช้น้ำมันไม่เยอะเหมือนการใช้หมูเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะเอามาทอดนะคะซึ่ง จะเป็นการลดเวลาได้ด้วยนะคะทอดจนหมู เกรียมประมาณนี้นะคะผิว ของหมูเกรียมแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ กระทะใบเดิมนะคะที่ยังมีน้ำมันเหลือจากการทอดหมูเมื่อกี้นะคะ เอาหอมหัวใหญ่ลงไปผัดค่ะ ผัดจนหอมหัวใหญ่สุกนะคะ พอหอมหัวใหญ่เริ่ม มีสีใสขึ้นแล้วนะคะ ก็จะใส่พริกหยวกลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็แครอทด้วยนะคะ พอดีว่าลืมถ่ายตอนใส่แครอทลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำมันเคลือบผักให้ทั่วนะคะ แล้วก็ ตักผักไว้ค่ะ ต่อไปเราก็มาเคี่ยวซอสกันนะคะ ซอสที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ เทใส่ลงไปในกระทะที่เราผัดผักนะคะ แต่ก่อนที่จะเทซอสลงไปนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนิดนึงนะคะ เช็ดกระทะให้สะอาดก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวซอสไปเรื่อยๆจนซอสเริ่มเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จะสังเกตว่าซอสจะเริ่มมีความหนืดขึ้นนะคะ เราก็จะเอาผักที่เรา ผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปในซอสค่ะ คนซอสกับผักให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูที่เราทอดจนกรอบแล้วก็พักไว้เมื่อกี้นะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าซอสกับผักแล้วก็หมูนะคะ ให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สุบูตะหรือว่าผัดเปรี้ยวหวานสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะสำหรับวัตถุดิบที่ใช้นะคะ ใครจะเพิ่มหน่อไม้ต้มลงไปก็ได้นะคะ หรือใครจะใส่สับปะรดลงไปก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบอยากจะลองทำตามดูบ้างนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ